ปีนไงปีนน้ำผักไง มานี่มาเดินมานี่มาเดินมา ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจ อันนี้กินไม่ได้ลูกกินไม่ได้นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนุ่นนุ่งกระตุ้นกระป่าตะขบนะครับผมนั่นก็ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมพามาดูป่าครับป่าครับผม ขอบคุณโอ้ตุ่ม โอ้ตุ่ม โอ้เก่งเก่งเก่งเว้ยเก่งเว้ย เก่งเว้ยไปแล้วขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมพามาดูป่าครับป่าครับผม ขอบคุณใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับอาจารย์อาจารย์อาจารย์ มีผักอะไรกินเนาะนี่ครับผม อันนี้ มากครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนุ่นนุ่งกระตุ้นกระป่าตะขบนะครับผมนั่นก็ เดินเล่นครับเขาชอบใจนะครับ ครับ เก่งเลยเก่งเลย เก่งไหม ผมเก่งไหมครับ บอกดิผมเก่งไหมครับผม เก่งไหมครับครับเดินเล่นเดินเล่น ตุ้มตุ่ม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม นี่นะครับผมพาลูกมาเดินเล่นเนาะก็ต้องทำคลิปไปนะครับผม อยู่ใกล้สถานที่แห่งใดเราก็ทำนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม นี่นะครับผมพาลูกมาเดินเล่นเนาะก็ต้องทำคลิปไปนะครับผม อยู่ใกล้สถานที่แห่งใดเราก็ทำนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมที่เข้ามาทักทายกันนะครับผม เข้ามาทักทายกันนะครับดูนะครับผม นี่นะครับผมเขา กำลังจะ ถมที่นะครับถมที่เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม นี่ครับผมงานส่งคลิปเหมือนเดินเล่นครับเขาชอบใจนะครับ ครับ ขอบคุณมากมากครับ ไม่เข้าไปลูกไม่เข้าไปมาถอยมา มาเร็ว เดี๋ยวดินไหลลูก ไป มาแล้วมากครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนุ่นนุ่งกระตุ้นกระป่าตะขบนะครับผมนั่นก็ ขอบคุณมากมากครับ ไม่เข้าไปลูกไม่เข้าไปมาถอยมา มาเร็ว เดี๋ยวดินไหลลูก ไป มาแล้วขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม นี่นะครับผมพาลูกมาเดินเล่นเนาะก็ต้องทำคลิปไปนะครับผม อยู่ใกล้สถานที่แห่งใดเราก็ทำนะครับผมทำ ไป ครับ เดินไงเดินไงเดินไง ไป พาลูกชายเดินเล่นเดินเล่นนะครับขอบคุณมากๆครับผม เดี๋ยวลูกเดี๋ยวพ่อเก็บผักก่อนนี่มีผักก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ส่งงานนะครับคลิป3 นาทีนะครับแต่พาลูกเดินเล่นนะครับ <laughs> พาลูก เข้ามาทักทายกันนะครับดูนะครับผม นี่นะครับผมเขา กำลังจะ ถมที่นะครับถมที่เนาะ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมพามาดูป่าครับป่าครับผม ขอบคุณนะครับเดินเล่นเดินเล่น ตุ้มตุ่ม ขอบคุณมากมากครับ ไปไม่เข้าไปลูกไม่เข้าไปมาถอยมา มาเร็ว เดี๋ยวดินไหลลูกลูก ไป มาแล้วครับดิ <laughs> ผมมาเดินเล่นครับสวัสดีครับไป โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากครับ อันนี้กินไม่ได้ลูกกินไม่ได้นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับขอบคุณตุ่ม โอ้ตุ่ม โอ้เก่งเก่งเก่งเว้ยเก่งเว้ย เก่งเว้ยไปแล้วทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาทักทายกันนะครับผม ยาม นี่แหละครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ส่งงานนะครับคลิป3 นาทีนะครับแต่พาลูกเดินเล่นนะครับ <laughs> พาลูกได้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับจ้าจ้าจ้านะจ้า มีผักอะไรกินเนาะนี่ครับผม อันนี้ ครับสวัสดีพี่น้องชาวเลียวนะครับผมวันนี้น้องหล่อก็นี่ครับผม พาลูกชายมาเดินเล่นครับผม <laughs> เดินเล่นครับมี ทางเดินครับเดินเล่นนะครับขอบคุณมากๆครับผม เดี๋ยวลูกเดี๋ยวพ่อเก็บผักก่อนนี่มีผักก็เดินเล่นนะครับขอบคุณมากๆครับผม เดี๋ยวลูกเดี๋ยวพ่อเก็บผักก่อนนี่มีผักก็มากครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนุ่นนุ่งก็ตุ้งก็ป่าตะขบนะครับผมนั่นก็ เดินเล่นครับเขาชอบใจนะครับ ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ส่งงานนะครับคลิป3 นาทีนะครับแต่พาลูกเดินเล่นนะครับ <laughs> พาลูกครับดิ <laughs> ผมมาเดินเล่นครับสวัสดีครับไป โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากครับ ไป ครับ เดินไงเดินไงเดินไง ไป พาลูกชายเดินเล่นมากครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนุ่นนุ่งก็ตุ้งก็ป่าตะขบนะครับผมนั่นก็ ไอทุกคอมเมนต์เลยนะครับจ้าจ้าจ้านะจ้า มีผักอะไรกินเนาะนี่ครับผม อันนี้ ไป ครับ เดินไงเดินไงเดินไง ไป พาลูกชายเดินเล่นครับสวัสดีพี่น้องชาวเลียวนะครับผมวันนี้น้องหล่อก็นี่ครับผม พาลูกชายมาเดินเล่นครับผม <laughs> เดินเล่นครับมี ทางเดินครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมที่เข้ามาทักทายกันนะครับผมที่เขาจะสร้างอะไรครับไม่รู้กันนะผม เนี่ยครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยครับพี่ <laughs> ผมมาเดินเล่นครับสวัสดีครับไป โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากครับโอ้ตุ่ม โอ้ตุ่ม โอ้เก่งเก่งเก่งเว้ยเก่งเว้ย เก่งเว้ยไปแล้วเดิมนะครับผม ด้วยลูกชายคนหล่อของผมนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับดิ สวัสดีครับผม เอ๊ะสวัสดีดูนะครับดูนะครับผมไปแล้วนะครับไปแล้วนู่น ลูกชายครับลูกชายเดินดีๆลูกเดินดีๆ เดินดีๆครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ส่งงานนะครับคลิป3 นาทีนะครับแต่พาลูกเดินเล่นนะครับ <laughs> พาลูกขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม นี่นะครับผมพาลูกมาเดินเล่นเนาะก็ต้องทำคลิปไปนะครับผม อยู่ใกล้สถานที่แห่งใดเราก็ทำนะครับผมทำเดินเล่นครับ เขาชอบใจนะครับ ครับ โอ้ตุ่ม โอ้ตุ่ม โอ้เก่งเก่งเก่งเว้ยเก่งเว้ย เก่งเว้ยไปแล้วเก่งเล่นนะครับขอบคุณมากๆครับผม เดี๋ยวลูกเดี๋ยวพ่อเก็บผักก่อนนี่มีผักก็โอ้ตุ่ม โอ้ตุ่ม โอ้เก่งเก่งเก่งเว้ยเก่งเว้ย เก่งเว้ยไปแล้วโอ้ตุ่ม โอ้ตุ่ม โอ้เก่งเก่งเก่งเว้ยเก่งเว้ย เก่งเว้ยไปแล้วขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมพามาดูป่าครับป่าครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ส่งงานนะครับคลิป3 นาทีนะครับแต่พาลูกเดินเล่นนะครับ <laughs> พาลูก ไป ครับ เดินไงเดินไงเดินไง ไป พาลูกชายเดินเล่นครับดิ <laughs> ผมมาเดินเล่นครับสวัสดีครับไป โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากครับ ไป ครับ เดินไงเดินไงเดินไง ไป พาลูกชายเดินเล่นเก่งเลยเก่งเลย เก่งไหม ผมเก่งไหมครับ บอกดิผมเก่งไหมครับผม เก่งไหมครับผมพี่เขาจะสร้างอะไรครับไม่รู้กันนะผม เนี่ยครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยเดิมนะครับผม ด้วยลูกชายคนหล่อของผมนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับดิ สวัสดีครับผม เอ๊ะสวัสดีตรงที่น้องรออยู่นะครับอันนี้อยู่ด้านหลัง